พี่น้องพระวรสารที่เราได้ฟังประจำอาทิตย์นี้ ก็เป็นเรื่อง คนตาบอด นะคนหนึ่งได้ร้องขอให้พระเยซูเจ้าทรงช่วย เราจะได้เห็นว่าท่าทีของคนตาบอดนั้น นะเขา ได้มอบ นะทุกสิ่งทุกอย่าง รวมอยู่ในความเชื่อของเขา ที่เขาได้ขอร้องต่อพระเยซูเจ้า นะจากท่าทีของ ของคนตาบอดที่เราได้ฟังเมื่อพระเยซูเจ้ารับฟังคำของเขา เมื่อพระองค์ทรงบอกคนที่ติดตามพระองค์บอกไปเรียกเข้ามาหาเราสินะคนตาบอดคนนั้นมีท่าทีที่ ดีใจ นะไม่ใช่ดีใจที่พระองค์ทรงเรียกเขานั้น ดีใจแล้วก็พร้อมเสมอที่จะเข้าไปหาพระองค์ ในพระวรสารได้พูดอย่างชัดเจนท่าทีของเขานะเขามีเสื้อคลุม มีอาจจะมีสิ่งของอื่นๆเขาทิ้งสิ่งเหล่านี้สลัดเสื้อคลุมออกทิ้งอย่างอื่นออกนะ กระโจนเข้าไปหาพระเยซูเจ้า ด้วยความเชื่อและความไว้ใจว่า สิ่งที่เขาขอนั้น นะ จะเป็นความจริง แล้วก็เป็นจริงดังนั้นจริงๆเมื่อเขาเข้าไปหาพระเยซูเจ้า พระองค์ทรงถามว่า ท่านอยากให้เราทำอะไร เขาก็ขอในสิ่งที่เขาต้องการ ที่อยู่ในจิตใจของเขามาตั้งนานแล้ว นะคนตาบอดคนนี้ในพระวรสารไม่ได้บอกว่า บอดมาแต่กำเนิดหรือบอดตอนไหน แต่ความตั้งใจจริงของเขานั้นก็คือ เขาอยากจะหายจากตาบอดนั้นกลับเป็นผู้ที่แลเห็นได้เหมือนคนปกติ เมื่อพระเยซูเจ้า ทำให้เขาหายเป็นปกติแล้วนะ สิ่งต่างๆที่เขามี ที่ติดตัวเขามาเขาไม่ต้องการเลย ในตอนท้ายของพระวรสารในวันนี้ เขาก็พูดนะเมื่อเขาบอกว่ารับปูนี ให้ข้าพเจ้าได้แลเห็นเถิด นะแล้วพระเยซูเจ้าตรัสกับเขา จงไปเถิด ความเชื่อของท่านได้ช่วยให้ท่านได้รอดพ้นแล้ว เขาไม่ต้องการสิ่งใดอีก เขาอาจจะมีทรัพย์สมบัติหรืออาจจะไม่มี ก็ไม่ใช่ เรื่องที่สำคัญแล้วตอนนั้นสิ่งที่สำคัญที่สุดนั่นก็คือ เขาได้สลัด นะ ความเป็นตัวของตัวเองที่เป็นคน ต่ำต้อยที่เป็นคนตาบอดที่มองใน แง่มุมของทางสังคมชาวยิวก็บอกว่าพวกที่ ไม่ปกติทั้งหลายนั้น เป็นการลงโทษของพระเป็นเจ้า รวมถึงผู้ที่ ไม่มีสามีด้วย สามีตาย นะ แม่ม่าย ลูกกำพร้า คนตาบอดคนเป็นโรคเรื้อน ในสังคมของชาวยิวนั้น จะเป็นที่รู้กันว่าพวกนี้เป็นพวกที่พระเป็นเจ้าลงโทษเป็นพวกคนบาปนะพูดง่ายๆ จึงทำให้สังคมของชาวยิวไม่ต้องการ แล้วก็ไม่นับ ว่าเป็นคนในสังคมของชาวยิวด้วยพวกที่มี อยู่ในขอบข่ายแบบนี้ นะถือว่าเป็นคนบาปพอพระเป็นเจ้าลงโทษแล้ว นะ อย่างไรก็ตาม ในประวัติศาสตร์ในวันนี้พระเยซูเจ้าได้แสดงให้เห็นว่า คนที่ถูกตราหน้าว่าเป็นคนบาปหรือพระเป็นเจ้าลงโทษในสังคมของชาวยิวนั้น เป็นบุคคลที่มีค่า ในสายพระเนตรของพระเป็นเจ้า เราจะเห็นคนตาบอดคนนี้ เมื่อเขาขอ จากพระเยซูเจ้าให้ช่วยเขาและพระเยซูเจ้าก็บอกว่า นะไปเถิดความเชื่อของท่านช่วยให้ท่านได้รอดพ้นแล้ว เขาก็กลับมองเห็นเป็นเหมือนคนปกติก็ไม่ต้องการสิ่งอื่นใดอีก มีแต่ความเชื่อ ในพระเยซูเจ้าเท่านั้น และในตอนท้ายของพระวรสารเราจะสังเกตว่า คนตาบอดคนนี้ที่หายเป็นปกตินี้ ไม่ได้กลับไปบ้านของตัวเอง ไม่ได้ หลังจากที่พระเยซูเจ้าได้ช่วยแล้วเขาก็ ไม่ได้ทิ้งพระเยซูเจ้า ในตอนท้ายของพระวรสารก็บอกทันใดนั้นเขากลับแลเห็น และได้เดินทางติดตามพระองค์ไป เห็นไหม ด้วยความเชื่อที่เขามีต่อพระเยซูเจ้า ทำให้เขานั้นเชื่อและไว้ใจ มากยิ่งขึ้นในตัวของพระเยซูเจ้าถึงกับเมื่อกลับกลายเป็นปกติแล้วมองเห็นเป็นปกติเหมือนคนทั่วไปแล้ว เขาได้ติดตามพระเยซูเจ้าไปเพราะความเชื่อที่เขามี ในการช่วยเหลือของพระเยซูเจ้า สิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญในชีวิต สิ่งนี้เป็นสิ่งที่จำเป็น และมีคุณค่าในชีวิตของความเป็นคริสตชนของเรา การที่เราเป็นศิษย์ติดตามพระเยซูเจ้าในชีวิตประจำวัน เราอาจจะยังไม่เห็นคุณค่าเท่าที่ควรเพราะ มันเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นตามปกติในชีวิต เป็นเรื่องที่จำเจทุกๆวัน เราก็มีความรู้สึกแบบนี้เราก็มีความเชื่อแบบนี้ ไม่มากไปกว่านี้ เผลอๆอาจจะลดน้อยลงกว่านี้อีก เพราะอะไร เพราะว่าเราคิดว่าเราไม่เห็นผลจากความเชื่อนี้ บางทีเรา มีความเชื่อแบบคริสตชนก็จริง แต่ไม่ได้มีความจริงจังไม่ได้มีความหนักแน่นเป็นเพราะ สิ่งที่เราถูกหล่อหลอมมาตั้งแต่เด็ก เป็นเพราะธรรมเนียมปฏิบัติของเรา ที่ต้องนับถือพระเป็นเจ้านับถือแม่พระ นับถือนักบุญทั้งหลาย เพราะพ่อแม่ ของเราที่ได้ให้หล่อเลี้ยงหรือว่าหล่อหลอมชีวิตแบบนี้ของเรามา ถามความว่าความเชื่อของเราจริงๆนั้นน่ะมีมากน้อยแค่ไหน แทบจะมองไม่เห็น เพราะสิ่งต่างๆมันเป็นแค่ความเคยชิน สิ่งต่างๆมันเป็นแค่ความรู้สึก ในชีวิตของเรา เรามีบัญญัติพระศาสนาจักรนะ มีบัญญัติสิบประการ และหนึ่งในนั้นก็บอกว่าจงนมัสการพระเป็นเจ้าผู้เดียวของเจ้านะ การที่เรามาวัดในวันอาทิตย์ มันก็มองได้หลายแง่ ส่วนหนึ่ง มาจากความเชื่อที่แท้จริง ที่เราบอกว่าจำเป็นต้องไปนมัสการพระเป็นเจ้าให้เกียรติแด่พระองค์ ในวาระหนึ่ง อย่างน้อยที่สุดอาทิตย์ละครั้ง หรืออาจในหนึ่งก็บอกว่าเรามีความผูกพันเพราะ เป็นธรรมเนียมปฏิบัติพ่อแม่บอกสอนมานะถ้าเราไม่ได้ไปวันวัดวันอาทิตย์วันไหนก็รู้สึกว่ามันเหมือนขาดสิ่งหนึ่งสิ่งใดไปในชีวิตของเรา เหมือนไม่ครบ ทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจ หรือ บางท่านอาจจะมากกว่านั้น เราจำเป็นต้องไปเพราะเรามีความเชื่อ ในองค์พระผู้เป็นเจ้า เราต้องทำตาม บทบัญญัติของพระองค์ที่กำหนดไว้อย่าได้ละเลย เห็นไหม จะทำให้เราได้เห็นว่า บางครั้ง มาจากแค่ความรู้สึก รู้สึกว่าเราอยากจะไป เพราะถ้าเราไม่ไปรู้สึกว่ามีความผิด แต่หลายท่านเข้าใจลึกซึ้งมากกว่านั้นเราอยากจะมาร่วม นมัสการพระเป็นเจ้าร่วมในบูชาขอบพระคุณ เพราะ เรามีความเชื่อมั่นในพระองค์จริงๆ เพราะฉะนั้นความเชื่อของเราก็มีหลายแง่มุม และมีหลายระดับในชีวิตอย่างไรก็ตาม ขอให้เราดูคนตาบอดคนนั้น ในพระวรสารที่เราได้ฟังประจำอาทิตย์นี้ การที่เขายอมติดตามพระเยซูเจ้าไป ไม่ใช่เพราะพระองค์ทรงรักษาเขาให้หาย จากโรคตาบอดนั้นกลับกลายมองเห็นเป็นคนปกติ แต่เขามีความเชื่อที่แท้จริง เมื่อเขาหายเสร็จแล้วแทนที่เขาอยากจะออกไปใช้ชีวิตตามปกติก็ได้ ไม่จำเป็นต้องติดตามพระเยซูเจ้าไป แต่เขาเลือก ที่จะติดตามพระเยซูเจ้าเพราะ เขามีความเชื่อมั่น ว่าพระองค์ทรงเป็นพระผู้ช่วยให้รอด เพราะฉะนั้นขอให้พระวรสารในวันนี้ เป็นข้อคิดแล้วก็ข้อเตือนใจสำหรับพวกเรา ในชีวิตประจำวันของเราขอให้เรามั่นคงอยู่ในความเชื่อ ความไว้ใจและความหวังในความรักและพระเมตตาของพระเป็นเจ้าอย่างจริงใจ เหมือนกับคนตาบอดคนนั้นที่เชื่อ ในการช่วยเหลือของพระเยซูเจ้ายังไม่พอยังยอมที่จะติดตามเป็นศิษย์ติดตามพระองค์ไปในชีวิตของเขา เราก็เช่นเดียวกัน ขอให้เรามีความเชื่อความมั่นคง ในความ ไว้ใจและในความรักต่อพระเป็นเจ้าในชีวิตประจำวันของเรา และขอพระองค์ให้เรามีทวีความเชื่อ มากยิ่งขึ้นเข้มแข็งมากยิ่งขึ้น เพื่อความเชื่อนี้ จะได้ถูกถ่ายทอดไปสู่ชนรุ่นหลังสู่ลูกสู่หลานของเราที่จะตามมาในอนาคต ขอพระเจ้าอวยพรกับพี่น้องทุกคน